เย้ ได้รหัสเกนชินคืนมาแล้ว อุ้ยวันนี้อัดคลิปเกมแบบ รู้สึกดีเมื่อกี้นี้ โอ้ อ้อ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 โยกหัวตามเลยอืม วี เอส Cassette Girl โอ้โห เพลงเปลี่ยนแต่ว่าตรงหน้ามีเปลี่ยนนะฮะ โอเคฮะกสวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันอีกอีก mod หนึ่งที่เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มี เรื่องราวที่ลึกซึ้งหรือว่าน่ากลัวอะไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดไปงั้นแหละแต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงฮะ วันนี้เราอยู่ใน mod ของ วี เอส Cassette Girl นะครับเป็น mod ที่ผมไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ายอดไลค์ของ mod นี้เขาจะเยอะมากๆเลยนะ คือตอนแรกที่เห็นอะตอนนั้นคือ มีประมาณเจ็ดสิบกว่าไลค์ฮะ ตอนนั้นว่ากะจะลงพร้อมกับ mod ของไอ้นั่นเลย mod ของไอ้ Retaken Sanity แต่ว่า <laughs> ช่วงนี้ติดเรียนฮะ เรียนอืม วันนี้ก็เลยได้เพิ่งมีโอกาสมาทำ mod เองเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่ลงคลิปนะ <laughs> โอเค เรามาดูกันดีกว่าฮะว่า mod นี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไง มีประมาณห้าเพลงนะ อืม ที่ผมเห็นก็คือมันจะมีสามเพลงหลักแล้วก็อีกสองเพลงบนนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่เป็นสาวน่ารักอุ้ย ตอนเปลี่ยนเป็นบีพีเธอก้มหน้าด้วยแฮะอ๋อโอ้ย อะไรอะ อย่าบอกนะว่าเธอเป็นหุ่นยนต์น่ะ ไม่น่าใช่เนาะโอ้น่ารักมากรักฮะโอเคไปะเราไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมีเนื้อเรื่องยังไงไปเย้ หรือว่านี่คือจะเป็นสารต่อจากกาเซโลว่ามีการสูบบุหรี่ด้วยนะหรือว่านี่คือ mod ลูกศิษย์ของกาเซโล หรือว่าคนสร้างเดียวกันวะเนี่ย โอเคฉาก bug หรือเปล่าวะเนี่ย ไปเชื่อไว้ฉาก bug เมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่มี cutscene นะเออตอนที่ผมกดออกไปเหมือนกับว่ามันจะเริ่มเพลงเลยโดยที่แบบสูบบุหรี่เฉยๆแบบ เฉยๆเมื่อกี้เนี่ยโอเคฮะหาย bug แล้วนี่อ๋อเปิดเปิดเพลงใช้ใช้หมอกเป็นที่เปิดเพลง <laughs> เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ โอ้เสียงเด็กดังนิดนึงนะฮะขออภัยด้วย ผมจะพูดแล้วฟังเพลงอย่างเดียวได้กัน เหมือนเพลงจะสนุกได้แหละอย่างนั้นน่ะคิดว่า โอ้โห นี่มัน mod ลูกศิษย์กาเซโลไว้ชัดเลยสิงอมควันอีกแล้ว ตัวละครน่ารักเลยนะ โอ้โหมีไฟแบบดิสโกเทค โอ้โห ถึงจะไม่อยากพูดว่ามีเสียงแทรกแต่ก็อดอดอดชมไม่ได้จริงๆ แต่ว่ายังพอไม่สุดฮะยังพอพออยู่แต่ว่าแบบมันก็พอฟังได้อะพอฟังกันเพลิน แต่ว่ายังไม่พอสุด โอ้ย อันนี้เธออายุเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> Boyfriend นี่อายุสิบเก้านะ อายุสิบเก้านี่ตัวเตี้ยกว่าเธออีกอะ จบไปแล้วเพลงแรก ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่มีนะโอ้อยากอ่านเนื้อเรื่องอะแบบนี้อยากอ่านเนื้อเรื่องอะไม่มีเนื้อเรื่อง ไลค์โคตรเยอะไลค์ร้อยเจ็ดสิบกว่าตอนนี้ตอนเห็นตอนแรกคือประมาณเจ็ดสิบห้าฮะ ไม่พุ่งมาร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้ว จะสองร้อยแล้ว ระดับร้อยขึ้นนี่คือมันต้องแบบโอ้โหไม่เพลงเพราะไม่เป็นไงก็เรื่องก็ดีหรือว่าฉากสวยอะไรมาเนี่ย แต่ว่านี้น่าจะเป็น เอ่ออันแรกกับภาษามากกว่าก็คือเพลงก็พอเพราะแล้วก็ฉากแบบภาพก็สวย แล้วเรื่องยังยังไม่มีให้เห็นนะฮะ อื้อหือเมื่อกี้เนี่ยตึ๊ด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 อื้อหือ แนวไหนขอเหรอเนี่ย ไอเพลงสไตล์นี้ผมก็พอฟังอยู่ไงที่แบบมันจะเล่นดนตรีส่วนใหญ่ดนตรีมันจะแบบปึ๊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 บอะไรประมาณนี้ มันจะไม่เน้นคนร้องเว้ยอู้ เมื่อกี้เปลี่ยนแบบสลับเทป เพลงสองอาทิตย์ทุกเพลงเลยนะสามเพลง มาเพลงที่สามจะเป็นยังไง เป็นสไตล์เดียวกันนะฮะ โอ้โห ที่บอทนี้มาเตะตาผมก็มีหลายอย่างอยู่นะ เออ อย่างเช่นเรื่องไลท์นี่ อันนี้ก็พูดไปแล้ว พูดไปหลายรอบไปด้วย แล้วก็เรื่อง อ่า บุคลิกหรือว่าแบบไม่ใช่ดิ เรื่องดีไซน์ตัวละคร เออ มันดีไซน์มาน่ารักดีอ่ะ อืม แต่ว่าแนวนี้ก็พอเห็นอยู่แล้วสมัยก่อนแหละ แต่ว่าช่วงนี้คือมันไม่เห็นแล้วฮะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้คือจะเป็นแนวปั่นๆไม่ก็แนวผีไปเลยอ่ะ แต่ว่าเพราะว่ามันเข้าถึงคนได้ง่ายไง ถ้าเป็นแนวที่แบบน่ารักน่ารักหรือว่าแบบแนวแบบดีๆนี่คือมันก็มันก็มันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าแบบมันต้องแบบดีจริงอะไรประมาณเนี้ย เพิ่งเห็นว่าแถบเลือดหายไปแล้วเมื่อกี้นี้เพิ่งสังเกต ไปละ โดยเฉพาะแนวผีนี่คือช่วงนี้นี่มารัวมาก จนว่าผมจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนคอนเทนต์ไปทำเกมผีแทนซะแล้วตอนนี้ รู้สึกว่ามันมันก็น่าทำอยู่นะ แต่ว่ามันมีเยอะแหละ โอ้โห จบไปแล้วฮะ ตัวของ อ่า วีคที่เขาใส่เข้ามา แล้วก็จะมีเพลงโบนัสอีกสองเพลงที่ผมพูดไปนะฮะ ตอนแรกก็คือเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Soda Grove แล้วก็ City Funk ซึ่งเรามาดูเพลงแรกกันเลยดีกว่าฮะ Soda Grove ว้าย
Three, two, one,
เฮ้ย ไตเติ้ลเป็นอะไรช้าๆว่ะเออแต่ก็แต่ก็ไม่ช้านะ เรียกว่าไตเติ้ลแต่มาช้าๆนี่ก็อย่าช้าสิฮะ อืมอืมอืม นี่มันต่อกับไนท์ขับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นว่าสังเกตว่าตัวละครด้านหลังเปลี่ยนไปด้วยนะ ตัวละครที่มาดูเราอะ มีพ่อหนุ่ม อ่า คนหนึ่งแล้วก็อีกสามตัวนี่แบบไม่ใช่คนอะ อีกสามคน อีกสามตัว สามหรือสี่วะเนี่ย มันมีตาข้างหลังไอ้นี่ด้วย ตรงฝั่งขวามือสุด มันมีตาลอยได้เหรอ มนุษย์ล่องหน Invisible Man ผมว่าเงียบดีกว่า ฟังเพลง โอ้โห ตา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  โอ้โห อันนี้เอาจริงเว้ย อืมอืมอืม โอ้โหอันนี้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 ชอบที่สุดเลยอันนี้ชอบมากๆเออ ยกให้เป็นเพลงที่ยกให้เพลงที่ชอบที่สุดในตอนนี้ใน mod นี้เลยฮะ ยอดสุดยอด อันนี้อันนี้ love เลย คราวนี้ก็เพลงสุดท้าย City Funk เราไปดูดีกว่า
Three, two, one, go!
อันนี้เป็นเซตตัวละครเดิมหรือเปล่าเนี่ยใช่ เพลงมันจะไม่ถึงสองนาทีสักเพลงนะเป็นเพลงสองนาทีแบบประมาณสองหนึ่งสองนาทีหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาเฮ้ยมาเดือดเว้ยมาเดือดเว้ย มันเดียวในคอจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นแล้วเนี่ย ตอนแรกนี่ก็พูดแบบเล่นๆเฉยๆเพราะว่าสไตล์มันคล้ายๆแต่ว่านี่มันก็ มันก็อาจจะใช่เลยนะแต่ว่าเพลงมันสั้นไป ถ้าเรียกว่า mod นี้เป็น mod ของแฟดกาเซโลนี่แบบจะจะเรียกได้นะเรื่องเรื่องเพลงอ่ะเออมันขาดเนื้อเรื่องไปฮะ แต่ว่าเพลงนี่คือโอ้ใช้ได้เลย ถ้ามีเป็นเวอร์ชัน B-side หรือว่าอะไรสักอย่างมันก็คงจะไม่สู้ต้นฉบับแบบผมบอกเลยว่าต้นฉบับนี่มันขาด แต่ผมว่าผมชอบเพลงสี่มากกว่าอันนี้ยังเอาเอาไว้อันดับสองด้วยกันเอออันนี้ก็ชอบ อ๋อสรุปว่าเพลงโบนัสนี่คือชอบมากกว่าเพลงหลักอีกนะ เอาไปใส่ในเพลงหลักให้มันเป็นห้าเพลงก็ได้นะเห็นนะมันจะได้เรียงแบบไล่ลำดับไปเลย เพราะว่าผมชอบเพลงโบนัสสองเพลงนี้มากเลย จบไปแล้วฮะโอ้โห ก็ถือว่าจบไปแล้วกันนะตรงนี้ มาดู option นี้มันจะมีอะไรไม่มีอะไรโอเค โอ้มันขาดเนื้อเรื่องไปนิดนึงอ่ะ mod นี้จะกลายเป็น mod ที่ดีนะถ้าไม่มีเนื้อเรื่องนี่นะเราไปตรงหน้า mod ดูกันดีกว่าฮะโอเค ก็เขียนสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ วี เอส Cassette Girl นะฮะอันเนี้ยคุณเห็นไหมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วอ่ะโอ้โหไลค์อย่างเยอะเลยฮะเพิ่งมาได้สองวันเองนะอืมเป็นอีก mod หนึ่งที่เป็น mod ที่เกี่ยวกับตัวละครหญิงตัวละครหนึ่งที่เป็นสิงอมควันนะเพราะว่าแบบโอ้โหทุกครั้งที่ร้องเพลงนี่คือก็ซูดไปด้วยซูดไปด้วยตลอดเลย เป็น mod ที่ถึงอาจจะไม่มีเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรที่ออกมาชัดเจนนะแต่ว่าเรื่องเพลงนี่คือใช้ได้เลยอืมเป็นเพลงที่ฟังเพราะแล้วก็รู้สึกว่าเล่นแบบเล่นแบบเพลินๆได้เลยฮะก็สำหรับใครที่อยากเล่นดูก็ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ